ช่วงอร่อยทุกที่กับโกกิ วันนี้เรายังอยู่กันที่ตลาดเสรีพุทธมณฑลสาย 5 นะครับ กับภาพบรรยากาศของกิจกรรม อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 7 แล้วนะครับ โดยกิจกรรมนี้นะครับ จัดขึ้นเพื่อให้คุณผู้ชมได้เข้ามาร่วมสนุกในการแข่งขันการทำอาหาร โดยใช้ผลิตภัณฑ์ของโกกิ จะสนุกแค่ไหน เราไปชมพร้อม ๆ กันเลยนะครับ
อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิขอเสียงปรบมือหน่อยเร็ว คุณนาวิปัตชมเชิงแพทย์ เชฟประจวบนิรังสรรค์เชฟนานาจงเลิศเจษฎาวงศ์3 2 1 ลูกชิ้นหมูผสมกุ้งทอดลาบทอดนั่นเอง กุ้งบ่อนซอสมะขาม หมูสับปลาเค็มทอด หมูสับวุ้นเส้นทอดกระเทียม เริ่มเลย
เอาละครับ ผู้เข้าแข่งขันคนที่ 3 ของเรา คุณข้าวได้รับโจทย์เป็นหมูสับปลาเค็มทอด ตอนนี้กำลังไปซื้อวัตถุดิบที่ต้องใช้แล้วนะครับ
ซื้อแป้งโกกิค่ะ หมูปลาเค็มทอดค่ะ
หลังจากที่คุณข้าวซื้อของเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เดินไปหยิบเกล็ดขนมปังชุบทอดตราโกกิมาเตรียมไว้แล้วครับ และก็นำหมูบดติดมันนะครับ ใส่ลงในภาชนะตามด้วยไข่ไก่ หอมแดงซอย ขิงสับละเอียด กระเทียมสับละเอียด พริกไทยป่น เนื้อปลาอินทรีเค็มหั่นเต๋า และวัตถุดิบหลักสำคัญของเราวันนี้ครับ แป้งประกอบอาหารตราโกกิ และเกล็ดขนมปังชุบทอดตราโกกิละครับ จากนั้นก็เคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆ นำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นเตรียมไว้ พอทอดจนหมูสุกสีเหลืองทองแบบนี้นะครับ ก็ตักขึ้นไว้สะเด็ดน้ำมัน ตอนนี้คุณข้าวเริ่มจัดใส่ภาชนะเสิร์ฟแล้วครับ โรยหน้าด้วยหอมแดงเจียว รับประทานคู่กับกะหล่ำปลี ผักชี พริกขี้หนู และขิงสดหั่นแว่นนะครับ เอาละครับคุณผู้ชม หมูสับปลาเค็มทอดของคุณข้าวตอนนี้พร้อมให้คณะกรรมการของเราได้ชิมแล้วล่ะครับ
ขอเชิญน้องข้าวนะครับนำเมนูหมูสับปลาเค็มทอด เสิร์ฟให้กับคณะกรรมการได้ลองชิมครับ
ค่ะเมนูนี้นะคะคือหมูสับปลาเค็มทอดค่ะก็จะมีความหอมของปลาเค็มนะคะแล้วก็มีความหอมของขิงค่ะขอบคุณค่ะ
รสชาติอร่อยมีความกรอบด้วย แล้วก็หอมปลาเค็ม
หลาย ๆ บ้านจะมีเมนูนี้ติดบ้านไว้ ปั้นเป็นก้อนเล็ก ๆ แล้วข้างนอกกรอบๆทานกับข้าวสวยหรือข้าวต้มก็อร่อย
ความนัวหรือรสชาติให้มันกลมกล่อมมันก็ยังตัดมะนาวสักนิดหนึ่งก็จะเข้มข้นยิ่งขึ้นโดยในรสชาติของไอ้ปลาเค็มตัวนี้นะฮะถือว่าลงตัวแล้ว
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องข้าวด้วยครับ
คุณผู้ชมครับ เรายังเหลือผู้เข้าแข่งขันอีก 2 ท่านกับ 2 โจทย์เมนูจากโกกิ เดี๋ยวเรามาช่วยกันลุ้นนะครับ ว่าเมนูไหนจะกรอบอร่อยถูกใจคณะกรรมการของเรามากที่สุด พร้อมคว้าเงินรางวัลไปได้ ติดตามกันในสัปดาห์หน้านะครับ